สวัสดีครับ วันนี้เรามา พบกับไมโครโฟนลำโพงบลูทูธอีกหนึ่งรุ่นเป็นรุ่น Q7 ครับ ตัวนี้ได้มาหลังจากที่เรา review ไปแล้วสองรุ่น ตัวนี้ ก็คือ เหมือนเดิมครับ พิเศษยังไง สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับลองดูหน้ากันจะชัดก็จะมีปุ่มครับ Echo สามารถเลือก Echo ได้ ปรับเสียงเบสได้ ตรงนี้ ปรับเพิ่ม volume แล้วก็สามารถลดเสียง หรือ เป็นเนี่ยลำโพงสองข้างครับ สามารถบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธได้กับทั้ง iOS และ Android สามารถเลื่อน ตรงนี้ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น iOS ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น Android นะครับ สามารถเลื่อนได้ ถ้าสมมุติเราใช้เป็น iOS เราก็สามารถ เลื่อนสลับข้างมาทางด้านนี้ อ่า แต่ของผมใช้เป็น Android ผมจะเลื่อนมานี่ปุ๊บ อ่า อันนี้ก็สามารถ เริ่มหยุด เลื่อนเพลงอะไรได้ครับผมตามปกติ แล้วก็มีไมโครโฟนสามารถพูดได้ แล้วก็เรามาดู ตรงนี้ครับ เป็น สามารถเสียบสาย ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ชาร์จนะครับ สายชาร์จ โอเค เรามาดูกันเชื่อมต่อบลูทูธ การเชื่อมต่อบลูทูธก็ง่ายๆนะครับ ปกติเหมือนลำโพงบลูทูธปกติทั่วไป โอเคของผมเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตรงนี้ชื่อ Q7 ครับ Q7 ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะ มาร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งเพลงขอเป็นเพลงเก่าๆแล้วกันครับ เป็นแบบ karaoke เก่าๆเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่ครับเป็นไงเสียง เบาเลยนะครับ อาจจะไม่เพราะ ถึง เวลา ที่ควรจะรู้ ที่เธอควรจะรู้ รับความเป็นจริง ที่เธอกล่าวหา ว่าฉันเป็นคนที่ทอดทิ้ง อยากให้เธอทบทวนทุกสิ่ง ว่ามันจริงหรือไร เธอมองว่าฉันผิด ที่คิดมอบใจให้เขาไป เธอควรต้องเข้าใจ เธอก็ผิดเหมือนกันเธอรู้ไหม ทำไมฉันจึงรักเขา เธอรู้ตัวหรือเปล่า ว่าเธอเองก็ห่างเหิน เธอรู้ไหม ว่าการที่ถูกมันเมิน และการต้องทนเผชิญ ความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน มันเกินจะทน ห่วงใย ใกล้ชิด เขาคนเดียวติดตาม เหมือนดังเป็นเงา เมื่อเธอห่างเหิน เขาเป็นคนที่คลายเหงา ปลอบประโลมเมื่อยามที่เศร้า ไม่มีผู้ใด เธอมองว่าฉันผิด ที่คิดมอบใจให้เขาไป เธอควรต้องเข้าใจ เธอก็ผิดเหมือนกัน เธอรู้ไหม ทำไมฉันจึงรักเขา เธอรู้ตัวหรือเปล่า ว่าตัวเองก็ห่างเหิน เธอรู้ไหม ว่าการที่ถูกมันเมินและการต้องทนเผชิญ ความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน มันเกินจะทน เธอรู้ไหม ทำไมฉันจึงรักเขา เธอรู้ตัวหรือเปล่า ว่าเธอเองก็ห่างเหิน เธอรู้ไหม ว่าการที่ถูกมันเมิน และการต้องทนเผชิญ ความเหงาเปล่าเปลี่ยวทุกวัน มันเกินจะทน พอใช้ได้ครับรุ่นนี้ โอเค กับกับใน
แล้วอย่าลืมกด Subscribe เราได้ที่ deequick Channel เพื่อติดตามข่าวสารและ review gadget ใหม่ๆ ได้ก่อนใครนะครับ